ค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะมาเยี่ยมดูน้องนำโชคนะคะว่าไม่สบายบอก ลูกเป็นไรบอสบายลูกสาว
โรคแบบนี้แม่เคยเห็นบ่
เป็นไร
มั่งเป็นตุ่มนี่ไหม
ลัม lumpy skin
อ๋อไม่เคยเห็นค่ะ
อ๋อ
เป็นได้กี่วันละคะนี่
เพิ่งเป็นได้สองมือจ้ะแม่
มันเป็น
อ๋อ โอ้ได้นอนที่นอนอย่างดีเลย
อืม
อืม
เป็นไรลูก
ฟางมาให้
กำลังรักษาเป็นไข้ด้วย
เป็นไข้น้องนำโชคเป็นไข้นะ เอฟ ซี
ไข่คืนพร้อมพ่อไม่มีผ้าเช็ดตัวให้
อันนี้น้องอันนี้ก็น้องขุนทองบ่นี่
เพิ่งเช็ดตัวให้
โอ้ย สิมาเฝ้าน้องบ่ น้องนำโชคไม่สบายนะคะ น้องนำโชคเป็นอะไรลูก
เมื่อกินนมเจ็บปากสงสัยเจ็บปาก
อืม
อืมนมกับกิน
จ้ะ
สงสัยเป็นแผลในปากด้วยหรือเปล่า
สงสัย
ใช่ ร้อนในก็ร้อนเหมือนเหมือนร้อนในเหมือนอีสุกอีใสอ่ะ
อืม
เหมือนเด็กหน่อยเจ็บปากมันกินดูดนมอะไรไหมแม่
กินนมไม่ได้บ่ลูก โอ้
แล้ว
ยได้ข่าวว่าหนูไม่สบายบ่ลูก กินนมได้ไหม โอ้ไหนตุ่มขึ้น โอ้ตุ่มขึ้น อืมตุ่มขึ้น ขึ้นเยอะอยู่ดี
อืมนั่นแหละ
โอ้ขึ้นเยอะนี่ลูก
กำลังกำลังรักษาอยู่
ขึ้นเต็มตัวเลยอ่ะ
รอวัคซีนขึ้น
เนี่ย
มัน
ขึ้นในแก้มด้วยนะลูก
อืมนั่นแหละ
ในแก้มในคอ
เหมือนเด็กน้อยไข้ไอ้อีสุอีใสอ่ะ
โอ้ น้องกินอะไรแพ้หรือเปล่าลูก
ไม่ไม่แพ้
มันเป็นโรคของวัว
เหรอน้องไม่
เป็นโรค
ค่ะแม่
สบาย
ของเขา
น้องไม่สบาย โอ้ มีมีตุ่มเต็มเต็มไอติ๊บเมื่อวานนะไอติ๊บวันก่อนมาจับตรงนี้เขาสวยๆนะผิวสวยวันนี้เป็นก้อนเป็นลูกๆ
อืม อืม ใช่
อืม
เป็นเหมือนลูกแก้วเลยเนาะ
นั่นแหละ
อืมนั่นแหละตุ่มมันเริ่มเป็นอ่ะแม่
อื ม เป็นเหมือนลูกแก้วเลยนะคะ โอ้ เจ็บไหมลูก เจ็บไหมคะ
เจ็บโตคือจังเฮาเจ็บขิ้งตัวแม่
อืม โอ้ เมื่อวานจับตรงนั้นวัดก่อนนะ จับตรงนี้นิ่มปิวสวายเลยวันนี้คอน้องเป็นเต็มเลยนะคะ เจ็บบ่ลูก อ๋อ น้องเจ็บ น้องเจ็บไม่ได้จับแรงนะลูก จับเบาๆ อ๋อ จับเบาๆลูก จับเบาๆ ตัวร้อนด้วยนะ
เป็นไข้สี่สิบเอ็ดองศานู่นนะ
ตัวเขาร้อนด้วยนะเนี่ย
หมอมาตรวจมาฉีดยาแล้วรอ
อ๋อเหรอ
รออีกสองวันวันนี้วันหนึ่ง
อ๋อ หมอมาแล้วเหรอลูก
แล้วก็ รออีกสองวันถ้าอีกสองวันอาการยังไม่ดีขึ้นหมอจะเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ น้องไม่สบายจนหมอมาที่บ้านแล้วเหรอ
อ่า ใช่
ไม่รู้นะเนี่ยว่าน้องไม่สบายนะ มันมาหมอมาแล้วด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ น้องนำโชคไม่สบายนะคะ ตัวร้อนด้วยนะคะเนี่ย
อืม
นำโชคตัวร้อน กินก็ไม่ได้
ใช่
คอก็เป็นก้อนๆเลยนะคะ
ลงขาตัวเอง
เอฟซีนะคะ
มันเลยเททิ้งอีก
เหรออืมแล้วหนูจะนอนหลับอยู่บ่
นอนบ่หลับแล้วแม่
อืม
อืม
ก็คือจ้างเขาเบิ่งลูกหน่อยนี่แหละ
ก็นั่นแหละ
นอนบ่หลับแล้ว
ว่าเป็นห่วงลูกเนาะ
จ้ามันขึ้นออกมาซองเบิ่งเบิดขึ้นมา
ไม่จับเพราะตัวร้อนด้วยไง
จ้า
ตัวร้อนด้วย
อาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ยาฉีดก็ได้มันไข้ขึ้นอ่ะ
อื ม
เหมือนในเหมือนเราเอาลูกไปฉีดยามาแล้วมันไข้ขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ ไฟสีเหลืองนี่มันช่วยป้องกันยุงด้วยใช่ไหม
ไล่แมลง
ไล่แมลง
ป้อง กันยุงแล้วก็แมลงไม่มีด้วย
ใช่ครับ
จ้า
โอ้ดีนะไม่มีแมลงมาตอมเลยนะคะโอ้น้องนำโชคไม่สบายตัวร้อนมากเลยนะคะ เอฟ ซี ตัวร้อนจีเลย
คันนั้นน่ะที่เกาๆน่ะคันนั้นน่ะ
อืม
ก้อนก็แข็งด้วยนะก้อนใหญ่ด้วยนะตุ่มเขาอะได้นอนที่นอนอย่างดีเลยห้าสามฟุตเลยนะเนี่ย
เมื่อกี้ไปขอพรองค์ปู่คุ้มครองแล้วน้องนำโชคหายไปไว
น้องคิดถึงเลย เดี๋ยวก็หายแล้วเดี๋ยวก็หายแล้วเมื่อวานจับนิ่มนิ่มวันนี้น้องเป็นก้อนๆเลยก้อนๆเจ็บไหมลูกตัวก็ร้อนนะคะตัวน้องร้อนจังเลยคันแม่น
เช็ดตัวเรื่อยๆอ่ะ
คันแม่นบานเฮากะคันเป็นคนกับไข่อีตุกอีใสนี่
อืม เออนั่นแหละแบบนั้นแหละ
ไข่อีซุกอีใสคันมันเป็นคนนะ
อืม
ละมันเป็นสั่นละเพราะว่ามันไม่ได้กินนมแม่มันก็เลยบ่มีภูมิต้านทาน
อืมทำไมลูกตัวน้องร้อนนะรู้ไหมคะน้องนำโชคตัวร้อนนะคะนำโชคตัวร้อนไหมตัวร้อนมากเลยเนี่ยจับดูตัวร้อนเลยก้อนน้องก็เต็มไปหมดเลยนะคะโอ้เหมือนกับไข่ลูกแก้วเลยเนาะ
อืม
เหมือนกับลูกแก้วเลยนะลูกดีนะตาน้องอะไม่เป็นไร
อืม
ร้อนในปากด้วยบ่ลูกนี่เป็นในปากด้วยหนึ่งสองเม็ด
เป็นหมดแล้ว
กินนมก็ไม่ได้ตัวก็ร้อนเหงาป่ะลูกไม่สบายใช่ไหมไม่สบายเหงาเลยเหงาเลยนะน้องนำโชคเหงาเลยวันนี้อนุก็ให้โชคแล้วแอฟแอฟแอฟเลยโอ้มีไฟดักยุงให้ด้วยนะลูก
เอายามาฉีดให้ถุงทองเอาเงินไหมนะยาฉีด
ถุงทองก็ออมเงิน
ให้ถุงทองเอาเงินก่อนเอา
ทำไมลูกน้องไม่สบายตุ่มขึ้นน้องไงไม่สบายค่ะลูกสาวไม่สบายลูกสาวไม่สบายนะคะ นำโชคไม่สบายเด้อ เอาเงินมาเฝ้าน้องเหรอ อม น้องไม่สบายรู้ไหมน้องตัวร้อนนะคะนุ่ตัวร้อนนะคะ
ถ้าเป็นใน ถ้าเป็นคนมันก็ร้องไห้งอแงเนาะอันนี้สัตว์มันร้องไม่เป็น
อืมเป็นอีซุกอีไซน่ะสัตว์มันร้องไม่เป็นเนาะ
อืม
ก็พูดไม่ได้นะลูกเนาะ
ร้องไม่เป็นได้แต่เฉย
อันนี้ก็อันนี้ก็ยิ่งกว่าคนเหมือนกันนี่
อันนี้เหมือนกันเวลาเวลาป่วยก็ไม่ร้องเหมือนกันเนี่ยนั่งนอนซึมอย่างเดียว
ฉีด อันนี้ก็ฉีดยากันยุงให้ด้วยเหรอ
ไม่
ฉีดอะไรกันนะ
ดับกลิ่น
รับกินครับ
อ๋อดับกลิ่น
เวลาป่วยก็นอนซึมเนี่ยไม่ร้องไม่อะไรเนี่ย
อืม
โอ้ย
นอนบนเตียงกับที่นอนเลยเหรอ
ร้องไม่เป็น
หรือว่ามีที่นอนให้เขาต่างหาก
มี
มีที่นอนให้ต่างหาก
นอนข้างนอก
อ๋อ เขากวนไหมเวลานอนเนี่ย
อืม
ไม่กวนรู้เรื่อง
อ๋อ
รู้ว่าพ่อกับแม่นอนเนี่ยเขาก็จะนอนตาม
อยากนอนกับนำโชคไหมล่ะลูก ฮะ
<laughs> น้องจะเหยียบคอหักเอา
<laughs> ชอบขนเขาไปตัดที่ไหนนี่ พาเขาไปตัดที่ไหนนี่
ที่บึงการอ่ะที่บึงการ
บึงการ
ป้าไปตัดไกลจังค่าตัดคือจะแพงกว่าค่าคนปุระบ้านนี่
ไหน
พอๆกันกับคน
เหรอ
ถ้าตัดสกลนครนะแพง
ถ้าตัดที่กรุงเทพ
สีทอง
ตัดครั้งหนึ่งเป็นพันนะนะ
อืม
จ้ะ
ค่าตัดอย่างเดียวอ่ะ
แถวนี้ไม่แพง
เขาจะมีร้านตัดผมของน้องหมาเลยนะ
บึงกาฬนะถูกบึงกาฬถูก บึงกาฬถูกสุด
อุ้ยน่ารักเลย ขนเขาทำไมสวยจังอะ ทำไมเหมือนกับ
มันโตมันโตเต็มที่มันสวยเหมือนเป็นสาว
ไม่ ขนเขาสวยมากเลยนะเนี่ย
เป็นสาวแล้วโตสวย
เอาเวลาแม่เอาเขาไปด้วยทำไมเขาอยู่บ้านได้อะ
ไหน
เวลาหนูไปแบบไกลๆแล้วแม่เอาเขาไปอะ
เขาอยู่กันสองคน
แล้วเอาวางแล้วเอาวางไว้เขากิน
รู้เรื่อง
ใช่
นี่เอาน้ำไว้กับอาหารเม็ด
แล้วขังประตูไหม
แล้วก็ปิดประตูไว้ แล้วก็เปิดแอร์ให้
อ๋อแต่ไม่ได้ออกมาข้างนอก
ไม่ได้ออก
อ๋อ
อยู่กันสองพี่น้องในห้องอ่ะ
ปวดขี้เยี่ยวเขาก็มีไว้ให้เขาอ๋อมีให้เขา
มีแพมเพิร์ส มีแพมเพิร์สวางไว้
อ๋อทำไมรู้ภาษาจัง
รู้ภาษามาก
โอ้ย
แล้วที่สำคัญถ้าพ่อแม่ไม่มาเขาจะไม่อึเลย
เหรออ๋อ
แม่มานี้เขาถึงว่าเออ ถ้าแม่มาแล้วนี่มีคนเจ็บเขาถึงจะอึ
อืม
เออถ้าแม่ไม่มาเขาไม่อึเขาจะฉี่เฉย
อืม ค่ะ
มันฉลาด
อืม
มันขี่แม่มันถูก
น่าจะมีตัวอิจฉามาเกิดกับสาวมนแล้วเนาะ สาวมนก็จะได้มีน้อง
มาเอาละ เอามาทำไม
<laughs> ขี้เกียจแล้วเนาะไปไหนก็ลำบาก
นี่ เลี้ยงลูกๆนี่น่ารักแล้วเนี่ย
ไปไหนก็ไปด้วยได้
แมนเลี้ยงแค่นี้แหละ
อืม
นี่เจ้าสามตัวนี่เจ้าสี่ขาสามตัวพอแล้วไหน
อืม นี่ก็มีความสุขแล้วแหละ
ดูตาแป๊วๆดูดิน่ะตาแป๊วๆ
แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
เออ
เปลืองพอๆกับเลี้ยงคนเหมือนกันนะนี่ค่าอาหารค่าอะไรนี่
เปลืองกว่า เปลืองกว่าค่าหมอก็แพงกว่าค่าอาหารก็แพงกว่า
เปลือง ใช่
เรื่อง
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ